โซฟา
เกิดชั้นสอง
เดี๋ยวจะไปเปิดประตูฝั่งเคาน์เตอร์ชั้น3ก่อน
โอเคเดี๋ยวท่องเตียงนอน
อ๋อ มีคนเปิดแล้ว เจอหีบทอง
ผมเปิดกล่องแดงนะ พิธีตานี้ต้องมอบให้พี่ใบบูกับพี่โบนัสเท่านั้นแต่ว่าขอปรับปักตะปูก็ดีนะ
มีใครเห็นพิธีชั้น3บ้าง
เชื่อจุกเด็กพิธีจุกเด็กชั้นสาม
เบล
กำลังไปกล่องทองชั้นสามเด้อ
เบลฟาดนะเป้ไปแล้ว
อุ้ย ตกใจ
พิธีชั้นสองอยู่ตรงอันนี้นะบันไดเลื่อน
ทุบ
ผมช่วยเปิดกล่องแดงอยู่ชั้นหนึ่ง พี่อยู่ไหนอะพี่
พี่อยู่ชั้นสาม
ชั้น 3เขาล่าสุดมากเลยอ่ะบอกเลย
ตรงไหนเอ่ย
กำลังโดดจุกเด็กแล้วจ้าไปแล้วจบ
ไม่อยาก
แดงแล้วลูกหลบ
ชักว่าว
สุดสุด
เขาไล่สุดนะบอกก่อนนะ
พี่เจวิ่งวนขึ้นมาไหมหรือจะมุดท่อ
อุ๊ยมาตอนไหนวะ เขามีโล่ดำนะ
พี่เจอยู่ไหนเอ่ย
ไม่ได้แล้วอีกทีเดียวตายอยู่จุกเด็ก
โอ้
ขึ้นไปแล้วเหรอกำ
เออ ตายละ มันจิกสุดมากเลยอ่ะ ยังไม่ใช้ลิฟต์นะบอกก่อน
โอเค
วะ
ห้อง ห้องท่อขาดทูบ ผีอยู่ไหนเอ่ย
อยู่ตรงนี้ชั้นสาม
โอเค กำลังไปจุดชั้นหนึ่ง
โดดจุกเด็กไหมหรือว่าไง
เฮ้ยทำไมไม่เข้าตู้อ่ะ
บอกเลยว่ามันจิกสุดนะ
ไปเลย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 
ถ้ามันหมายหัวอ่องแล้วก็คือมันตามเนี่ยมันตามจริงด้วย
เออใช่
มันไปหาอ่องเลย
เปิดโลแล้วด้วย เข้าตู้พี่ไอ้ภู
คืองง
วิ่งเข้าตู้ด่วน
อ๋อตามกัน3คนเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตาม3คนเลยเหรอ
ไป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  เปิดโลเปิดโลไหม
ตอนนี้ I don't care Boston I don't care USA I care just my life แล้วตอนนี้หายาก่อน
เปิดแล้ว
อุ้ยมัน ผีหาย
อ่า
แนะนำว่าหาของดีกว่า ถ้าครบจะได้แผลฟรีเด้อ
ผมมาตอนนี้
เพราะตอนนี้ไม่มีของแล้วด้วย
หาคนสวยให้หน่อยเด้อ
เขาไล่ดอแล้ว <coughs>
What จ้า
ใช้ลิ ใช้ลิฟต์ได้ใช้เด้อ
ลบอยู่นะ
เหมือนกำลังปิดตายตัวเอง หลอกเปิดโลกแบบไม่มีอีโก้แต่เขาไม่เปิด เฮ้ยขอไม่ไหวหน่อยได้ไหมอยู่ชั้นสอง
ตอนนี้ต้องหายาแล้วล่ะ
โอ้
แล้วก็ตอนนี้ก็โสดได้แล้วตรงนี้
อยู่กับผมนะ หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
เขาขึ้นมา
ขึ้น
เขาขึ้นมาหายาม
ชั้นสามขึ้นชั้นสาม
เขาจงใจมาหายาม จริงด้วยมาหายาม
โดดจุกเด็กไหม
ตอนนี้ยามไม่มีของในมือเด้อบอกเลย นั่นแหละโดนละ
โดด
ไม่ไหวสองทุกเด็ก
เฮ้ยขอวิ่งไปสุดมากเลยอ่ะตามไม่ทันแล้วเนี่ย
ทุกเด็กมีเอเนจีดี
เขาไล่ยามมาละ
ฝากสดเลยนะ
เดี๋ยวโสด
ไปแล้วพี่เจ อาติดผมอาติดผม มาแล้ว
ทุกเด็กเอเนจีดิ้งสอง
อ้ายมาทางเดียวกัน
อยู่ไหนเอ่ย อ๋อผมมองไม่เห็นผีโอ้โห มันมืดอะมองไม่เห็น
จะบอกว่าไม่มียาเลยจ้า
อยู่กับผมนะ ไปแล้วฉีกไปแล้วมันไปไหนไม่รู้
หาเป้จ้ะ ได้ยินเสียงเท้ามาแล้วด้วย
เฟด
นั่นแหละอืม
เจอเหรอ
ไม่มียา
ผมก็หาไม่เจอเหมือนกันมีคนสวดไหมพิธีอ่ะ
นี่จะมีพี่โสดอยู่พี่โสดอยู่
แย่แล้วไม่ไหวไม่อยู่ในมือเปรี้ยวไม่ได้ พระรอดกูจะรอดไหมเนี้ย อุ้ยมีโล่แล้วเหรอ อาติด ปล่อยว่ะ นั่น จะหลอกเราเหรอจะหลอกเราเหรอจะหลอกเราเหรอเบล
แต่งงนะไอ้ผีตัวเนี้ยพอโดดจุกเด็กแล้วเราวิ่งฉีกอ่ะ
มัชยา
มันตามถูกมากเลยอ่ะทั้งๆที่ทิ้งห่างไปเยอะด้วย
ไอ้นี่เปล่า ของหล่น
โดนทุกเด็กนะยา
อยู่กับผมนะ
โอเค
W ก็กดไม่ก็จะติด หลุดละไปไหนแล้วไม่รู้ R ว่ะ
อ๋อ
R แบบไม่มีอีโก้ โดดนะ
โสดนานมาก
ใช้ยานะพี่ใบภูโสดอยู่ใช่ไหม
เนี่ย
ใช่ใช่ใช่พี่โสดอยู่ชั้นหนึ่ง
เปิดโลกแล้วเปิดโลกแล้ว
ไม่มีไอ้นี่เลยอะ
อุ้ยติดอะไรอ่ะ
น้ำมนต์
ติดแงง
ใช้ลิฟต์ไปเลย
ขออาไปแล้วไม่เป็นไร
เดี๋ยวเด้อ
เพราะว่าลิฟต์ไม่ได้ใช้สักอันเลยลิฟต์อ่ะ
เดี๋ยวผมหาของก่อนนะตอนนี้ ไม่มีของเล่นแล้ว
แงลงชั้นหนึ่งเด้อลิฟต์
ชิบ
ใหญ่
หายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
พี่ดีต้องเดินแล้วล่ะ อุ้ยเข้าตู้ไม่ทันในบ้าเอ๋ย
ของต่อ
แค่ถือไม่ไหวปีก็ไม่สนใจแล้ว มันอยู่ชั้น3ฝั่งเคาน์เตอร์นะ
โอเค
ผีอยู่กับอ๋อง
ตรงไหนพี่เอฟบอกหน่อย
จุกเด็ก
โดดไหมอ่ะ
ไม่ได้โดดไม่ได้โดดพี่บนอ้อมแต่เราเต้นอ้าว เกือบเกือบเกือบ ยังไงจะแล้วไหมจะแล้วไหม จะแล้วไหม
โดนโดนโดน มันหาพี่ใบภูแล้วแต่หาไม่เจอฉีกไปแล้วไง
ใช่ใช่
ก็เลยมาหาเนตแทนแล้วตอนนี้ เฟดนะ
ยังไงมันก็จะเอาคนคนนั้น
โห
บอกเลย
หาติมหาติม
หาของเล่นก่อน
ติมจะไปกระโดดลงชั้นหนึ่งนะ
แต่จะลงไปฟาร์มชั้น1ชั้น 2
อ่าจะมุดท่อจะมุดท่อ มุดท่อละ
ผมวิ่งลงไปไม่ทันนะ เฮ้ยมาติดผมเฉยเลย
อุ้ย ของแต่ละอย่างเนาะ
มันไม่ตามนะ มันลงไปข้างล่างอ่ะพี่โบนัสมันลงไปชั้น1มันไม่เอาผม
โอเค
เอื้อตาย
ไม่นะ
ไม่เจอยาเลย
ใช่ผมเปิดมาผมจะไม่เจอยาเลยเนี่ย
เป็นยากมาก
<laughs> ไม่มียาตั้งแต่ยามละ ไม่ได้ฉีดสักเข็มเลย
อืมเจอยาแล้ว
แม่
อยู่กับผมอยู่กับผม
<laughs>
เปิดโลละอยู่กับผมนะพี่โบนัสไปจุบได้นะผม
วี สุด
โอเค
อยู่ชั้น3เฮ้ยมันหายไปแล้ว
ฮะ
มันมาเอาวิญญาณชัวร์ เราต้องคุ้มครองกันตอนนี้ ข้างหลังข้างหลังพี่มัน
มาแล้วมาแล้ว มาไม่ถึง
โอ้
โอเคป้าแล้ว จุบได้ ไปแล้วนะไปแล้วนะเดินไปแล้ว
เขามาแล้ว
มันหาอยู่ ได้ทีนึงได้ทีนึง จุบได้ยัง
เอ๊ะกำลังช่วยอยู่ชั้นหนึ่ง
ยังยังยัง
เขาจะเอาดอนแทนละเขาหงุดหงิด
ชั้นหนึ่ง <laughs> มันเริ่มหงิดแล้ว
มันหงุดหงิด
มันหงิดแล้ว
พี่มันเอายาไว้หน่อยนะ
อ่าจุกติกเลย
โอเค
เฮ้ยระวังนะผีอยู่ใกล้ๆจุกเด็ก
ยากอยู่
บอกแล้วเขาโมโหดอนแล้วเขาโมโหดอนแล้วเขาจะเอาดอนแล้ว
เฮ้ย พี่ใบภูระวัง อย่าแล้วออฟถูกเอ้ยไม่ใช่ออฟดอนถูกไหมหัว วิธีต้องเดินบ้างแล้วนะตอนนี้
พี่มันขึ้นไปขึ้น
กำลังกด
เป็ด
บอกเลย หมายหัวดอนไว้แล้ว
เออได้ยาละ หวยก็จะได้
เข้ามาฝั่งไหนวะ
มาทีนี้พร้อมจะไปสวดแล้ว ต้องไปเอาตะปูอันให้ได้
โอ้
ระยาอุ้ยตะวัน
ก่อนตอนนี้ แหมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ติม วันพีชตายอ่ะ
ยาพี่โบนัส
ไป
ตรงลิฟต์ใหญ่ชั้นสอง
เอ๊ะทำไมกล่อง
ยาลิฟต์ใหญ่ชั้นสองแล้วก็มีจุกเด็ก
โอ้โหโอ้โห
อุ้ยโถเปิดโลก
เขาเปิดโลกนะเขาเปิดโลกนะ
ไอเราก็มือไว
ไว้หัวแล้ว
ไป
ไม่มีของแล้ว
เดี๋ยวก็ได้
โอ้โห
หาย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 
ได้ติมได้ติม
มาฝั่งเคาน์เตอร์สวดต่อ
ตัวอะไรพี่ เปิดโลกแบบมันไม่ตีผมเลยอ่ะ
ไอ้บ้าเอ้ย
พี่โบนัสพี่มา
งงมากตึงเฉยเลยเกมนี้
ติดพี่ใบภู
หายไปไหนแล้วไม่รู้อะ
ยาอยู่ตรงหน้าลิฟต์ใหญ่ชั้นสอง
ป่านนี้รีบๆเสร็จแล้วมั้ง
แต่ว่า สอดจุกเด็กนะ
สดเลยสดเลยเดี๋ยวผมช่วยสดด้วยเพราะว่า ผิดแน่นอนถ้าไม่เสร็จสักที
ออฟลงมาชั้นหนึ่งแล้วเด้อ เอ้ยไม่ใช่ออฟดิออง
โอเค
ต้องมาหายาใหม่ละเออได้ด้วย สวย
มียาอยู่หน้าลิฟต์นะ
พี่เปิดได้ละ
ขอเฟดไปไหนไม่
เฮ้ยเชี่ย
ขอไปฉีดยาแป๊บ
ไอ้เชี่ย
ตายเหรอ ตายเหรอ
ไม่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 เกือบ
พี่เพื่อนนะไปกินยา
เกือบจะซีอยู่แล้วรีบกดออกก่อน
ลิฟ ต์ ลิฟต์ชั้นสองอ่ะ
<laughs> กระเทมาตรงนี้เลย
ถามจริง
แล้วคือเป็นอะไรก่อนฮะ เฮ้ย
ใดๆคือดอนสดช้า
นี่ เฮ้ยเจอยาจุกเด็กชั้นสอง
รีบสวดเดี๋ยวพี่ยื้อให้อยู่
ส่วนอยู่40 บาท
แล้ว
อ่ะเฮ้ย
อ่ามาจุกเด็กได้นะมี
ใครก็ได้
โอ้ย
energy นิ่งหนึ่ง
เปิดโพยไอ้นี่ให้หน่อยบทสวดอ่ะจะได้สวดเร็วๆ
อยู่ไหนอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยเดี๋ยวเอา energy ไปโดนให้
โอ้โหแพ้ ไอ้บ้าเอ้ย
ชั้นหนึ่งใช่ไหมเอ่ย
พี่ใบพลูห้ามตายนะ
ฉันกำลังจะคิด
ขอร้อง
โอ้โห
ของมันไม่พร้อม
มา
วิ่ง
บวกอ่ะ
มาจุกเด็กได้ไหมเอ่ย
กำลังไปกำลังไป ถึงแล้วถึงเด็ก
ตัวอยู่ตัวอยู่
อ่า
เซ็ต แต่น้องต่อยเอง
เฮ้ยเจอยาอีกแล้ว
ไหน
สองเข็ม
ว้ายโอ้ยโอ้ย ช่วยด้วย
อยู่ไหนเอ่ย
ช่วยด้วย จุกเด็กจุกเด็กจุกเด็ก
โอ้
ผมวิ่งมาจากทางบันไดเลื่อนอ่ะ
อุ๊ย
โดดมาแล้วใช่ป่ะโอเค
ไอ้โดนแล้วโดนแล้วแต่พี่จะ
ประคำไปไหนอ่ะประคำดองไว้อ่ะ
เชี่ยตกใจ
แป๊บนึงนะ
ขอฉีดยาก่อนอย่าเพิ่งเข้ามาข้างในนะ
เดี๋ยวเลยขอทำตัวหาย
โอเค มาเจอพี่แล้วมาเจอพี่แล้ว
หนึ่งหมัด
เอาเลย
อย่ามาเก่งกับกูอีปะทองอ่ะหมดของหมด
นี่แหละดีแดดีแด เอาไงเอาไง
คำสั่ง
เฮ้ยขอมัดขอมัด ไม่มีของแล้วอ่ะ
ไป
เอาไปเอามา
ไม่
อุ้ย
ไม่สนใจกูเลยฮัลโหล สนใจกันหน่อยก็ดีนะเบลเนี่ยเบล
จะตายแล้ว
ตีกูบ้าง
ตรงนี้มียาน
ลบบัตรรัดให้แล้วลบบัตรรัดให้แล้ว มันไม่ตีน้องเลย
อยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้โหฉีดยาเมื่อกี้ไอ้บ้าเอ้ย
ปากคาวิ่งตามปากคาวิ่งตามมาอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนตายแน่นอนรอบนี้
มียานนะห้องนั้น
วิ่งเข้ามา ตายได้แล้ว
ไปป้าย
ตายได้แล้วตายได้แล้วตายได้แล้วเบล
วนมารวมตัวได้นะถ้าไม่ไหว
อีเบล โอ้วิ่งหมดหลอดวิ่งหมดตัวมา
โอ้ย
แล้วผมบล็อกให้
เหนื่อยแล้วนะ
อุ้ยโดนเกียร์หมัดไม่ใช่ โล่มันจะไม่หมดอีกเหรอ ถามจริง
โอ้วับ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 หาติม
จริง
พี่บอกว่ามีดนวโลหะทีเดียวก็ตายแล้ว
พี่ไปแล้ว <laughs> พี่ไปก่อนไม่ไหว
เดี๋ยวของไม่มีแล้ว
โอ้ พี่ว่ามันใกล้จะตายแล้วโดนไปนักขนาดนั้นอะ
หาติมหาติม อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจ
ตกใจ
หาติมหาติม
ไปหมดได้หมัดมาตายแน่นอนเสยหน้ามัน
เออ
เออ
เสยหน้ามัน
สวยลูก
เฮ้ยเกมนี้มีเวลาไปแล้ว17 นาทีเนี่ย คลิปนี้ยาว17 นาทีนะ
อีอ่องก็คือขาหักแล้วนะ วิ่งแบบสับสุดแล้ว
ตัดแบบตัดเบอร์บูดแน่นอนตานี้
โอ้โห เกินตึงเฉย
เนี่ยได้คลิปแล้วเนี่ยโอ้โหผี perk เดียวด้วยแล้วคือตึงแบบ
ตึงเฉยอะงงมาก
ยิ่งกว่าทัวร์นาเมนต์เอเชียอีกนะเนี่ย